อดีต ปัจจุบัน อนาคต โดย หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เราจึงเห็นว่า อากาศมันเปลี่ยนแปลง เมื่อวันก่อนนี้ร้อน วันนี้หนาว ผิดปกติ อันนี้ก็เป็นเครื่องแสดงถึงธรรมะ อันเป็นสัจจะในทางพระศาสนา ที่สอนให้เราทั้งหลาย พิจารณาดูว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ สิ่งทั้งหลายเป็นอนัตตา นี่เป็นสัจจะ เป็นความจริง ที่ปรากฏอยู่ทั่วๆไป เมื่อเห็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็นึกถึงธรรมะ นึกถึงบ่อยๆ ก็จะเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ให้รู้เท่าต่อสิ่งทั้งหลาย ตามที่มันเป็นจริง แล้วก็จะไม่ได้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนในการต่อไป นี่เป็นเรื่องที่ควรจะได้พิจารณา ทีนี้ในการแสดงธรรมะในวันอาทิตย์ ที่เราเคยมาฟังกันอยู่เป็นประจำนั้น ก็เพื่อจะชี้แจงเหตุผล ในการปฏิบัติ อันเราทั้งหลาย จะได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนนั้น ย่อมมีความมุ่งหมายเป็นอย่างเดียวกัน คือต้องการความสุข ความสงบ ในชีวิตของเรา เราไม่ต้องการความทุกข์ ความเดือดร้อน ความวุ่นวาย อันเป็นเรื่องที่มันขัดกันปกติธรรมดา เพราะปกติธรรมดาของมนุษย์นั้น ย่อมสงบอยู่ แต่ความไม่สงบนั้น มันเป็นแขกแปลกหน้า จรเข้าเป็นครั้งเป็นคราว ไม่ใช่ของประจำ ของประจำนั้น คือความสงบทางด้านใจ ใจเราโดยปกติ มันมีความสงบ ไม่วุ่นวาย ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากนัก แต่ที่มันวุ่นวายเร่าร้อนขึ้นมาในใจนั้น แสดงว่า มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา จึงทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น ถ้าไม่มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาแล้ว จิตใจของเราก็อยู่ในสภาพปกติ แต่ว่ามันไม่ค่อยปกติโดยทั่วๆไปนั้น มันไม่ค่อยปกติ คือมันผิดปกติอยู่ตลอดเวลา เรื่องที่ได้ผิดปกตินั้น เนื่องจากว่า มีอะไรอะไรรบกวนใจของเรา ทำให้เกิดเป็นปัญหา เพื่อจะแก้ปัญหาเรา จึงได้มาศึกษาธรรมะ เพื่อเอาธรรมะไปเป็นเกราะป้องกันตัว ไม่ให้ข้าศึกรุกราน ไม่ให้มันมาทำลายจิตใจของเรา ให้เสียปกติภาพไป อันนี้แหละ เป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องมาศึกษาธรรมะ คล้ายๆกับว่า คนที่จะไปต่อสู้ ก็ต้องเรียนยุทธวิธี ว่าเราจะไปรบกับเขา ชกกับเขานี้ ควรจะทำอย่างไร อยู่ๆจะไปขึ้นเวทีชกกับใครๆนั้น มันไม่ได้ หรือว่าจะเกณฑ์คนธรรมดาไปรบทัพจับศึก ย่อมไม่ได้ เพราะไม่รู้จักวิธีใช้อาวุธ ไม่รู้จักหลบหลีกต่อสิ่งซึ่งจะทำลายชีวิตของตน ผลที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ต่อข้าศึกเป็นธรรมดา แต่ถ้าหากว่าเราได้มีการอบรมฝึกฝน ในด้านการยุทธให้มันแคล่วคล่องว่องไว ทหารหรือตำรวจหรือประชาชนใดก็ตาม สามารถจะไปสู้เอาชนะข้าศึกได้ ฉันใด ในชีวิตของเรานี้ก็เหมือนกัน การเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนั้น ก็เหมือนกับอยู่ในสมรภูมิ เราจะต้องสู้รบตบมือกับสิ่งเหล่านั้น เป็นเรื่องทำอยู่เป็นประจำ แต่ว่าบางคนไม่รู้คือว่ามันแพ้ไปเลย ที่แพ้ไปเลยนั้น ก็ต้องเป็นทุกข์เรื่อยไป ต้องตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นเรื่อยไป ไม่มีทางที่จะเป็นไทยแก่ตัว การอยู่อย่างเป็นทาสพ่ายแพ้ ก็เป็นทุกข์เท่านั้นเอง มันเป็นเรื่องธรรมดา นี่เราก็มองเห็นกันอยู่ เมื่อเราไม่อยากจะเป็นทุกข์ ไม่อยากจะพ่ายแพ้ต่ออะไรอะไรที่มันเกิดขึ้น รบกวนจิตใจ เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการ เพื่อการต่อสู้ เพื่อเอาชนะสิ่งเหล่านั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นอุบายสำหรับแก้ไขเรื่องนี้ เป็นอุบายที่จะให้เรารู้เรื่องเข้าใจ จะได้ทำการต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นรบกวนจิตใจของเรา แล้วเราสามารถจะเอาชนะมันได้ คนเราถ้าอยู่ด้วยความชนะก็เป็นไทย ถ้าอยู่ด้วยการพ่ายแพ้ก็เป็นทาส การเป็นไทยมันเป็นความสุข การเป็นทาสมันเป็นความทุกข์ เป็นความเดือดร้อน ไม่มีใครอยากจะอยู่ด้วยความทุกข์ ความเดือดร้อน อยากจะดูด้วยความสุข ความสงบด้วยกันทั้งนั้น แต่บางทีไม่ได้สนใจศึกษาหาเครื่องมือ ที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เป็นพิษภัย เลยตกอยู่ในอำนาจของสิ่งเหล่านั้น ต้องเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา และในขณะที่มีความทุกข์ความเดือดร้อน ก็ไม่รู้ว่า จะหนีมันอย่างไร ทนทุกข์มันเรื่อยไป อย่างนี้ ชีวิตลำบาก เป็นอยู่อย่างเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส เราไม่ควรจะเป็นอยู่ในรูปอย่างนั้น จึงได้ศึกษาธรรมะ เพื่อนำธรรมะไปใช้เป็นหลักในชีวิตประจำวันของเราต่อไป เราจึงได้มากันเป็นประจำ ดังที่เห็นเห็นกันอยู่ ทีนี้ในการศึกษาธรรมะนั้น อย่าเพียงแต่ศึกษาทฤษฎีเฉยๆ อย่าเพียงแต่รู้เอาไว้คุยกันเล่น หรือไว้เพียงประดับความรู้ อย่างนั้น มันไม่เกิดประโยชน์คุ้มค่า เราจะต้องเอามาใช้เป็นหลักปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง การใช้เป็นหลักประจำวันจริงๆนั่นแหละ จึงจะเกิดประโยชน์แก่เรา พระพุทธศาสนา จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลได้ ก็เมื่อบุคคลเอามาใช้เป็นหลัก ในการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน คล้ายกับยา อาหารอะไรต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายนั้น ก็เมื่อเราใช้ให้เป็นประโยชน์ คือเรากินเข้าไป ถ้าเราไม่รับประทานยานั้นเข้าไป ยานั้นจะเป็นประโยชน์แก่เราได้อย่างไร มันก็เป็นยาเฉยๆ ยาอยู่ในขวด มีสักร้อยขวดพันขวด ก็ไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าเราหยิบยานั้นมารับประทานเข้า ตามที่หมอแนะนำให้ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้น ก็จะบรรลงได้ อาจหายไปในที่สุดเลยก็ได้ ฉันใด ในเรื่องเกี่ยวกับหลักคำสอนในทางพระศาสนา เพียงแต่หลักคำสอนเฉยๆ นั่นก็เรียกว่า เป็นทฤษฎี เป็นทฤษฎีธรรมดาธรรมดา ยังไม่เกิดประโยชน์แก่เรา ถ้าเราไม่เอามาใช้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องใช้ การใช้คือการปฏิบัติ การปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเรา พระพุทธเจ้า ท่านยังตรัสเตือนว่า ตถาคต เป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้ การเดินทางนั้น เป็นหน้าที่ของเธอทั้งหลาย อันนี้เป็นคำตรัสที่น่าฟัง คือการบ่งชี้ให้เราเข้าใจว่า พระองค์เป็นแต่เพียงผู้บอกทางให้ การเดินทางนั้นเป็นหน้าที่ของเราเอง ถ้าหากว่าเรารู้ทางแล้ว เราไม่เดินทางนั้น ทางนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่เรา เราจะต้องลงมือเดิน แล้วการเดินทางนั้น จะช้าอยู่ไม่ได้ ต้องเดินทันทีเมื่อรู้จักทาง จะไปอยู่ปากทางยืนงงอยู่ดังนั้น มันก็ไม่ได้ มันจะเสียเวลาคุณค่าของสิ่งที่ดีงามไป หน้าที่ของเราก็คือ ต้องลงมือปฏิบัติในแนวทางนั้นๆ ดังที่พระองค์ชี้ไว้ให้เราเข้าใจ ในชั้นแรก เราจึงต้องรู้จักทาง ต่อไปก็เดินทาง แล้วต่อไปเราก็จะถึงจุดหมายปลายทาง การที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น ก็ต้องเดินเรื่อยไป เดินไม่หยุด ก้าวไปเรื่อยๆ ไปสู่จุดที่เราต้องการ ก็จุดหมายปลายทางของเรานั้น อยู่ที่อะไร อยู่ที่วิมุตติ เรียกว่า ภาษาธรรมะว่า วิมุตติ วิมุตติแปลว่า ความพ้นทุกข์นั่นเอง ตัววิมุตติคือความพ้นทุกข์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วิโมกข์ แปลว่า ความพ้นทุกข์เหมือนกัน สองคำนี้มันใช้เหมือนกัน เราปฏิบัติเพื่อให้ถึงวิมุตติ คือการหลุดพ้นไปจากความทุกข์ ความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน เมื่อเรารู้สึกว่า การเดินทางเป็นหน้าที่ เราก็ต้องเดิน อย่าได้ชักช้า อย่าให้เสียเวลาอยู่เป็นอันขาด บางคนอาจจะคิดเขวไป คือคิดว่า เรื่องการศึกษาธรรมะ การปฏิบัติธรรมะ เอาไว้ทำกันเมื่อตอนแก่ชรา อันนี้เรียกว่า อยู่ในความประมาท เพราะว่า เมื่อเราแก่แล้ว มันไม่สะดวกด้วยประการทั้งปวง คราวหนึ่ง ท่านจักขุปาละ ในสมัยที่ยังไม่ได้บวช ท่านคิดว่า ไปบวช เมื่อได้ไปฟังธรรมะแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้ไปบอกน้องชายว่า เธออยู่รักษาทรัพย์สมบัติไปเถอะ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะออกบวชแล้ว น้องชายก็บอกว่า พี่นี่คิดไม่เข้าท่าเสียเลย การบวชนั้น มันต้องในตอนแก่ชรา บัดนี้ยังไม่แก่นี่ มือไม้ยังแข็งแรง ผมยังดำสนิท ยังทำอะไรอะไรได้อยู่ จะดันไปบวชเสียทำไม จักขุปาละก็พูดกับน้องชายว่า คนที่ถูกความแก่ครอบงำแล้วนั้น อะไรอะไร มันไม่เป็นของตัว ร่างกายมันไม่อยู่ในอำนาจ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะพูดอะไร จะจำอะไร มันก็ไม่คล่องทั้งนั้นแหละ